ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันนะครับ อยู่กับผมเองนะครับอานันต์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า limbus company นะผู้ชมก็ ผมไม่ลงคลิปครั้งที่แล้วไปนะสองวันหรือสี่วันเนี่ยแหละจำไม่ได้นะผู้ชมคือผมไม่แทบไม่ลงคลิปเลยนะครับ อาจจะ ไม่ลงคลิปบ่อยขนาดนั้นเหมือนแต่ก่อนผู้ชมก็ ก็ไม่ว่าบางครั้งขี้เกียจ คือมัน มีหลายอย่าง โอเคมา นี่คือผมก็จะมาเล่นต่อจาก คลิปที่แล้วเลยนะครับ อันนี้คือผมมาไกลมากเลยตอนนี้ คลิปนี้จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ผู้ชมคลิปที่แล้วก็ ยาวอยู่
하루가 저물어가는 동안
โอเคมาผู้ชมก็
나는
ผมจะมาเล่นโหมดเรื่องต่อคือผมเล่นอีเวนต์ ผมเล่นอีเวนต์อยู่ อีเวนต์นึงก็คือผมถึงด่านนึงผมเล่นไม่ไหวเลย มันมอนมันมีต้อง ต้องยี่สิบมันให้เล่นต้องเอ่อยี่สิบห้า wave นะผู้ชมคือผมเล่นไม่ไหว คือแพ้ด้วย มาต่อเลย
뛰어가겠네.
ผมก็ใช้แคตตี้นี้นะผู้ชม เก่งสุดแล้วของผม ก็เดี๋ยว ท้ายคลิปอาจจะมีสุ่มผู้ชมอาจจะเล่นด่านนี้ให้จบเลยก็ได้เพราะถ้าถ้าจบนี้คือผมได้ ได้ดอกไม้ดอกกุหลาบมาต้อง สองร้อยแล้วก็รวมของรีการ์ดประมาณสามร้อยผู้ชม ก็ แล้วก็ ผมกดผิดเอาไม่เป็นไรผมแก้ใหม่ก่อน แก้ใหม่ก่อน
제 불을 따라오십시오.
ผมกดนี่ผู้ชม R Village ผมกด A มากกว่า เพราะผมมั่นใจที่ผมเลือก นี่ผมไม่มั่นใจ ที่ตัว จำชื่อไม่ได้ ตัวนี้คือผม เลือกไปต้อง เหลือเก้าตอนแรกมียี่สิบ สองร้อยยี่สิบสองผู้ชมลดเหลือร้อยเก้า ตัวได้ตัวนี้แต่ตัวนี้ ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้ผู้ชมแค่บางตัวคือ ลืมแล้วผมจำได้แค่ไม่กี่ตัวเอง ตัวนี้นี่
두드려 패고 터뜨려 주 시.
เพราะไม่น่ายากตัวนี้คือ พอเรื่องมันจะตายหมดแล้ว
다, 무,
นี่
아니, 타겟 무력화.
นี่เอาไม่ตายไม่เป็นไร
남은 시간을 탈탈 털어주는 수밖에.
ที่
완전히
ร้อย
녹아내렸네.
ผมจะเล่นให้จบเลยผู้ชมคลิปนี้ ถ้าไม่จบจะไปลงคลิปหน้าต่อ โอ้มันเยอะมากผู้ชม เยอะมากผมพูดจริงเยอะ เยอะมากๆผมค่อยลงไปเรื่อยๆลงให้หมดเลย
현 시간부 로 근 무 시 작.
อุ้ยผมเจอตัวนี้แล้วผมชอบตัวนี้มากเลยไอตัวหินเนี่ย มันรู้สึกว่ามันดู ตีง่ายดิ อ๋อ เอาตัวนี้ก็ได้ ไป เราก็ตีสักกระจายกระจาย
얼마 안 걸릴 거야.
ให้มันเจ็บได้บางส่วน นี่ ตอนที่ผมใช้ร่างนี่คือตัวนี้เห็นเพิ่มผมไปถามเพื่อนมาเพื่อนผมว่าตัวนี้มันยิ่งเจ็บยิ่ง damage แรงชมร่างนี้ ตอนแรกผมใช้ร่างคำนวณโคตร damage หมด อืมอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันได้อยู่ ผมจะกระจาย
적출할게요.
ในใจผมอยากกระจาย damage ทุกตัวชมให้มันเจ็บได้ทุกตัวมันจะได้แบบ ลดจำนวนได้อยู่
자세가 무너져. 다 무 아니 타겟 무력화.
ไม่ค่อยยากเพราะอันนี้คือ ง่ายเลย ชนะละโห Dominator ไอ้ Dominating
적출할 게요.
남은 시간은 탈탈 털어주 는 수밖에.
อืม คืออัตราชนะคือเยอะมากเลยถ้าเราได้ เฟเฟวอร์ดกับไอ้ Dominating ชมคือ มันดีมาก มาผมเคลียร์ไปหมดแล้วก็ ผมต้องไปไหนต่อ คือผมจะไปไหนก็ได้ใช่ไหมคือผมต้องเล่นให้มันครบ
투입합니다.
ไปในนี้ฝั่งนี้ก็ได้ คือตัวที่ผมเก่งสุดคือตัวของ ไอตัวสีเขียวเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แก ผมจำได้แค่ดอนตัวเดียวเลยเพราะผมไม่รู้ชื่อไม่รู้อ่านออกหรือเปล่าไม่รู้เลย ผมจำชื่อไม่ได้นะคุณผู้ชม จำได้แค่ถ้าเป็นตัวละครหลักก็จำได้แค่ดอน
즐겁겠군!
ตัวอื่นจะจำได้แค่
자!
แค่ไม่ได้สนใจชื่อ อุ้ยโดนโดนตีโดนตี อ๋อโดนตีสองตัวเลย อ่าอันนี้ของตัวนี้โอ้ ผมจะบอกเลยว่าตัวนี้มันไม่ค่อยเจ็บ
앗!
เลือดไป สี่ นี่ ไม่เป็นไร ยังไหวอยู่ ไป นี่หนึ่งอัน
적출할게요.
어? 아하,
ไป
비껴 베어버렸 군.
เรียบร้อย คือผมเล่นไปผมก็เสี่ยงว่าผมจะแพ้เพราะผม คิดว่าแบบถ้าผม ผมจะ เพราะว่าต้องเล่นใหม่ตั้งแต่เริ่มว่า ละครเราจะรีอะไรใหม่เปล่าผมก็กลัวแพ้เหมือนกัน โอ้ยนอมติ้งหมดเลย
즐겁겠군!
เตะ
음,
นี่
확실하게 갈라지는 감각이었네.
ผมว่าไอผมเล่นตอนตอนที่ผมก่อนผมทำคลิปผมได้ไปเล่นนอกรอบด้วยอันนี้อาจจะด่านสุดท้ายแล้วก็ได้อาจจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วที่ผมต้องเล่น อ๋อเรามาต้องเล่นหมดก็ได้นี่ คือปกติผมเล่นหมดเลยนะ แต่ผมอาจจะมาตามเก็บนะผมไม่รู้ว่าต้องเล่นหมดเลยไหมผมก็
이 불꽃이 필요하시다 면
ไม่รู้เหมือนกันต้องเล่นหมดหรือเปล่าว่า จะเล่นอะไรก็แล้วแต่คือแบบ ต้องตีให้หมดไหมผมก็งงเหมือนกันส่วนมากผมเล่นแบบเล่นหมดเลย แล้วผมก็อุ๊ยคิดว่า อ๋อไปไหน อ่านี่พี่วันนี้ก็ดี เอาไหนเดียว เอาอันนี้ก็ได้ เลือดถือว่าอยู่
두 드려 패고 터 뜨려 주지.
เวลเลือดร้อย ถือว่าเยอะอยู่สองตัว อุ้ย อุ้ย นี่ไง อุ้ย โดนไปสอง ตายไม่ตายไป
다 누 아니
잘 풀린 것 같 습니다.
가게 무력
ผมยังไม่นี่เลยก็ได้เพราะว่าผมตีก็ตายอยู่ แล้วตัวนี้
두드려 패고 터뜨려 주지.
เพราะไอ้ตัวนี้คือโดนตาย
핫! 남은 시간을 탈탈 털어주는 수밖에. 음! 확 실하게 갈라지는 감각이었네.
เรียบร้อยชนะ คือเราต้องเล่นหมดไหมนี่คือถ้าใครรู้ก็บอกผมหน่อยครับว่าการเนี้ย มันต้องเล่นหมดไหมคือผมเล่นหมดเลยแล้วค่อยไปเปลี่ยน อย่างเงี้ย ผมว่าไม่ต้องเล่นหมดก็ได้ผมว่าแค่นี้พอ อ่ะเอาไม่ต้องเล่นหมดก็ได้เนี่ยส่วนมากผมเล่นหมดเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
현 시간부 로 근무 시작.
เดี๋ยวผมค่อยกลับมาตามเคลียร์ทีหลัง นี่ผมก็เพิ่งรู้นะผมไม่ค่อยกล้าแบบกดอะไรอย่างนี้ด้วยกลัวกดแล้วมัน
나 는 가 여기는
มันอะไรที่อย่าง
먼저 와.
나와 대원 들 이 지역 하지만
คือผมไม่รู้เหมือนกันคือผมก็เคยกดแบบข้ามอยู่
이십 오 구 소냐.
그거 알아. 하지 만 이거 네가
แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า
정보의 출
애초에
어려울 것 없어. 이것 봐.
이십.
이게 고
เดี๋ยวค่อยไปเล่นตามเก็บรอบๆเอา
그러 니 사 실 나머 지로서
왜 가난한 진짜 우리 소 냐는 그들의 아래 처음엔 하지만 결국 그래서 나는 탁상 공
ในเรื่องในเรื่อง
하지만 내
소냐 이로지 기도가 막혀서
큰 일 그리고 그런
사사로 네가 하고 있던
그래서
โอ้ยตาม่วงมีแบบเป็นตัวร้ายอยู่
당연하 지. 언제 올 눈앞에 놓인 그날도 그런데도 나 는 우리
ในเรื่องอะโดนโดนทักเลย
그래서 이곳은 그리고 고해
불쌍 그 높
하지만 평 갑자기 뭐 않 았더란
ผมเปิดข้ามรัวๆเลย
불쌍. 그렇게 너희
그래
ตอนนี้เรื่องยาว
그녀의 머리 황금 그 결국 황금 우 리는 그녀 그 리고 그
ตายเลยกลัว
그래. 하지만
나는
아니 네가 그저 알고 있어. 그들은 누 처음 카지 노 네가 스스로가 확
กลัวพี่
그날 모두
다 괜찮단 말이야. 세상을 도시 곡 집에 개 그 세상 하지만 잘 네가 지상에서 정신적 나와 한 마치
อืม
누가 이 잠깐 잠시 꿈이라 그럼에도 미안 왜일까 아직 나 언제쯤 그리고 수 너
로자 너가 가지고
효지?
더군다나 하지만 나는
그래 그래서 나 각자 너도 알게 망나니
황금 가지는 저 무사히
อันนี้ก็คือเรื่องยาวๆลง เฮ้ยอ่า อ่า อ่าเจออะไรโอ้สี่ wave ได้อยู่ได้อยู่ อีเวนต์ผมเจอหนักกว่านี้เยอะอันนี้ผมได้อยู่ แล้วผมเล่นอีเวนต์นี่คือผมเจอ ประมาณ ตอนที่ผมเล่นอีเวนต์นั่นเสียเนี่ยคือมันมีมอนเยอะมากชมประมาณยี่สิบห้า
두드 려 패 고 터뜨려 주지.
wave อะจำได้อยู่เลยตอนที่ผมเล่นอะโหยาวมาก ผมเลยบอกว่าประมาณเนี้ยไม่ค่อยหนัก สี่ห้า wave เนี่ยคือผมไม่เล่นเลยตั้งแต่เจอนั้นมา ก็คือมอนตีแรงได้เยอะด้วย
지불할 능 력도 의 사도 없다면
แต่ดีเกมนั้นคือก็ให้เวลตัวของเราเยอะเหมือนกันคือให้เวลห้าห้าเลย
즐겁겠군! 어? 아하, 비껴 베어버렸군.
자연스러운 것입니 다.
ตายหมด ตีไม่พอ อืมอุ้ย
지금 제가 성이 무너
อีกสามเมตร
뒤돌아보지 마.갈 수록 그러는 편이
ผมว่า wave ท้ายผมเจอบอสแน่ๆคือ
처음 으로
ตอนผมเล่นเนี่ยผมก็เจอบอสผมไม่รู้ว่าเขาจะเป็น ตัวอะไรไม่รู้ผมไม่รู้ผมจะตัวตัวอะไร บอกต้องเถอะอย่างเงี้ย ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ตัวนี้ อืม
적출할게요.
นี่คือผมอยากกระจาย damage มากเลย
야!
คือ มันตายไม่เล่นหรอก อยากให้มัน ลดไปนิดนึง
지불할 능력도 의사도 없다면
ผมสามารถผมเล่นผมชอบกระจาย damage ไปที่ตัวของแต่ละตัวละคร แต่ผมว่าน่าจะคิดผิดแหละ
자연스러운 것입니다.
สวย ผมว่าตีได้
두드려 패고 터뜨려 주지.
เราด้านนี้คือยิ่งยิ่งเจ็บยิ่ง
다, 미, 안. 타겟 무력.
남은 시간을 탈탈 털어주는 수밖에.
ร้อย
완전히
ร้อย 아
녹 아내렸네.
เหลืออีกสองเวฟอ่า เลือดมันมีเยอะขึ้น ถ้าจะบอกว่าตัวนี้ก่อนคือน่าจะแรง
제 불을 따라오십시오.
โอ้โห แต่นี้มันไม่ค่อยเก่ง ผมว่าผมโดนตีเพราะเขา อุ้ย อุ้ยฝั่งเราไม่ได้ตีเลยฝั่งเขาตีอย่างเดียวเลย อ๋อนี่ฝั่งเราตีแล้ว โกงไหนเนี่ยฝั่งเขาได้ตีอย่างเดียวเลยโกยังโดนหนึ่งนัดตายเลย
남은 시간을 탈탈 털어주는 수밖.
นี่ เอาเฮ้ยโดน อืมเฮ้ยมันมันตีก่อน โอ้ ฝั่งเขาตีไปหลายตัวนะฝั่งเราตีแค่ หนึ่งตัวไม่หนึ่งไม่ก็สอง สอง ใครโดนอ่ะอ๋อโดน
적출할게요.
เอาเลย ติดสตัน ยาติดสตัน
자세가 무너져.
ยาตี
다음 배를
อืม นี่ผมไม่ค่อยชอบเลยมันดูแรงแล้วมันดูขี้โกง ตีไปด้วย มาส่วนที่หนึ่งตีนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
다시 복구하긴 힘들걸요?
즐겁겠군.
ตีก็ตาย
음, 확실하게 갈라지는 감각이었네.
เดียวก็ตาย
자연스러운 것입니다.
โอ้โห ผมเจอที่ผมตัวที่ผมไม่ชอบเลยตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไอ้ มันขี้โกงเกิน กระจายระเบิดไป
얼마 안 걸릴 거 야.
มันมีเป็น
어? 아하, 비껴 베어버렸군.
เฮ้ยรถรถแรงขึ้นแล้วรถแรงไม่ดีแล้ว ได้ นี่สวยตายหนึ่งตัว ตายหนึ่งตัวคือผมไวไวมาก
남은 시간 을 탈탈 털어주는 수밖에.
นี่สวยตายสอง ตายสาม
잘 풀린 것 같습니다.
แล้วก็ติดตายอยู่ ไม่สวยติดสามแล้วหนึ่งตัว ต้องมา
두드려 패고 터뜨려 주지.
완전히 녹아내렸네.
ชนะละ
다, 음, 아니.
นี่
타겟 무력.
자연스러운 것입니 다.
เก่งดี น่าจะชนะนะสวยผมจบด่านนี้แล้วผมก็ได้ได้ดอกกุหลาบมา ดูนาซี่มา
저기!
ที่เรื่อง
한 놈.
ไอตัวที่ไม่เหยียบมือเหมือน
이것은
เหมือนไอ
소냐?
ไอปีศาจไก่อะที่มันเป็นป้า
보 통 목.
네가 도 나한테도 한테
เนี่ยอืม ไอ ไอปากกาไปไออะไรไอแม่มด
침묵은 그리 고
ปายาก้าที่อย่าง
어, 아.
ไม่เหมือนเลยนะ
그래.
เฮ้ยอะไร โจมีบอสมา
하지만 다수의
로지온,
뭐가?
결과야.
아.
잘 됐소. 그러니 그제
อุ้ยตัวนี้มา
아, 잠깐 잠깐.
ตัวนี้มันผมคิดถึงไอ้ตัวที่มันอยู่
이상도 그렇. 그리 고 이거 우리 관
มาคิมิเอ้ย
어때 베르?
มาคิมะผม
음, 맵기 도 먹.
ในเรื่องเชนซอแมนที่
좋아.
알았 어.
มัน
이제 좀 역시 나는 좀
มันเหมือนเนี้ยตัวนี้ผมผมเห็นแล้วมันเหมือนดิ ว้าวนี่คือจบแล้วสคริปต์เลย จบน่าจะจบอ่าด่านสองแล้วอาจจะไปด่านสามแล้ว
대 단하 네. 그렇게 그 마음
알잖아요.
인정 황금
로자의 나를 하지만
너머
당신이 그런 말
그래 서
เออเออชื่ออะไรเนี่ย
글쎄요. 옛날처럼 아니 로자는 오히 려 자신이 그런
ผมว่าตัวร้ายแน่ๆสีแดง
외력 너랑 다를
아직 그 로자는
이야기는
책망
나무랑 괜 최후.
อ่าได้ กดยาเลย น่าจะไปถึงผมน่าจะไปถึงไอ้นี่ผู้ชมอ่าด่านสามแล้วก็ถือว่าจบด่านสองแล้วมั้งตอนนี้คือมันมีสคริปต์อย่างนั้นแล้วน่าจะจบแล้วล่ะ
검을 잔뜩 휘둘러 버렸네. 이 정도로 상쾌하고 개운한 기분이면 그 고리타분한 이야 기도
นี่ผมได้มาแล้ว เบสิกอีโก้
웃으며 들을 수 있겠지.
โอ้ เมมโมรี่ เฮ้ย อ๋อไม่มีดาวอ่ะมีพวกคะแนนดาวกดข้ามไป น่าจะเยอะอันนี้ออกได้ ตอนนี้ผมก็ถึงด่านนี้นะผู้ชมคือก็ถึงด่าน ที่สามแล้วล่ะก็ผมจะมารับของนี้ก่อนรับไปรับไป ก็รับไปอีก คือตอนนี้ผมมีสามมีสองพันสามผู้ชมก็ ผมก็จะมาสุ่มนี้ต่อผู้ชมคือผมจะมาสุ่มตู้เอ้า ทำไมกดไม่ได้อ่ะ เอาได้แล้ว ไป มีค้างนะผู้ชมผมจะมาสุ่มตู้นี้นะครับผู้ชมคือผม เพื่อนผมแนะนำว่าตู้นี้ผู้ชม ตู้นี้ดีเพราะว่ามันเป็นตู้อีโก้ด้วยผมว่าจะสุ่ม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ผมสุ่มเลยแล้วกันผมก็อยากผมหวังว่าอยากได้สักตัวสามดาวตัวใหม่ก็ได้ ได้ไหมเนี่ย ผมไม่น่าได้
혈기분들은 악독.
อุ้ย
안녕하세요.
อุ้ย
이상이라 부르게.
ผมว่าดี ผมว่าดี คือผมดีเลยผมขอดูก่อนกันกันนะครับว่ามีตัวอะไรดีมั้ง มันดีไหมอะ ไม่รู้ร่างนี้ไอ้ร่างนี้ไม่รู้ดีไหม เฮ้ยโอ้โหพิง ร่างนี้ไม่ดีแน่ เฮ้ยต้องกด ก็ ก็ ถือว่า จะเกลือไหมก็ผมว่าน่าจะเกลือ ก็เดี๋ยวลูนาซี่ผมก็ไปฟาร์มเพิ่มต่อผู้ชม ฟาร์มในด่านสามต่อเลยแล้วก็เก็บ ให้ครบประมาณ สามพันได้ไหมสามพันสี่พันแล้วก็มาสุ่มต่อ ซึ่งจริงตู้นี้ผมอยากไอ้นี่มากผมอยากได้ ตัวของนี่มาก นะฮงหลู เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้มากเลยน่าจะเก่งกว่าร่างน่าจะเก่งกว่าร่างบีนะ ผมไม่นี่เลย ในใจผมอยากได้ดอนมากกว่า แต่อยากได้ร่างที่มัน เป็นร่างอีกร่างหนึ่งผมพูดไม่ถูก แต่ยังไม่มีตอนนี้ผู้ชม โอเคผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับก็คือผ่านด่านสองแล้วนะครับก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็คลิปหน้าจะเป็นการมาเล่นอ่าใน ในด่านเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะใน ในด่านที่สามผู้ชมคือก็จะเป็นด่านใหม่แล้วล่ะ ผมก็นี่ถ้าผมเล่นได้ผมก็ได้ผสมแล้ว โอเคผู้ชมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายใช่ไหมครับ ไปต่อ part หน้า